ครับ 45DI ครับผม วันนี้มาลองสนามจริงนะครับ ใส่โฟครับ ครับ ครับ เครื่องเกียร์ดีครับน้ำปกตินะครับระบบหม้อน้ำ ครับ นะครับ เป็นตัว DI นะครับคันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นครับด้านหน้าแล้วก็ ผานหลังครับผานหลังเป็นผาน6นะครับเป็นผาน6ใบ22นะครับ ผาน6ใบ22ตาช้างครับผม ฝุ่นเยอะนิดนึงครับ นะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ ครับ เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้ นะครับอันนี้ลองหน้างานจริงนะครับ นี่นะครับใบเกตนะครับเต็มๆอยู่นะครับ ครับใบเกตเต็มๆนะครับตัวนี้เป็น 45DI นะครับ จดทะเบียนปี 53 ครับผม ครับ ครับยางเต็มๆนะครับทั้ง4ล้อ ผาน 226D นะครับเฮฟวี่ ครับ ด้านท้ายแห้งๆครับผม นะครับ มีเพลาลากด้วยนะครับนี่ ครับ PTO สวยๆเต็มๆครับ ครับหางไม่กระโดดนะครับ ถือว่าปั๊มดีครับหางไม่กระโดด นะครับนี่ครับ รอยไถครับผม ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับคันนี้ สวยๆครับยางดีครับผมทั้ง4เส้น ครับด้านนี้ก็เดิมๆครับมา เครื่องเดิมๆครับ ดูเครื่องนะครับ ครับ ไม่มีควันไอนะครับเครื่องดีเลยครับ นะครับ ครับเครื่องดีนะครับ ครับเครื่องเดิมๆครับ เครื่องเดิมครับคันนี้ นะครับ ครับ ตัวนี้ก็ไม่ไอนะครับไม่ไอออกมา ครับดูหม้อน้ำนะครับอันนี้ทำงานแล้วก็ใส่ถุงมือนะครับ ป้องกันนะครับเพื่อมันร้อนนะครับ นิ่งๆครับระบบไหลเวียนน้ำนิ่งๆครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ ครับ จดทะเบียนปี53ครับเป็น 45DI ครับผม 45DI ขึ้นลงเร็วนะครับ ขึ้นใบมีดปกตินะครับ หางไม่กระโดดนะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับไถงานจริงก็ รายการอยู่ครับ ใบผานเต็มๆครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ใครสนใจติดต่อ 081-768-2479 ครับผมมี2ชิ้นนะครับ ครับ เครื่องไม่ไอนะครับน้ำไม่ดันนะครับ โฟวินทำงานปกติครับยางดีครับผม 239,000 บาทครับผม สนใจติดต่อ 081-768-2479 ครับผม ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็ L40 นะครับ เอามาลุยไถด้วยนะครับ วันนี้ก็ ให้ดู 45DI แล้วก็ 3408 นะครับ นี่ครับหน้างานจริงก็ ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย โดยรวม แห้งๆครับเครื่องแห้งๆครับ ดูการทำงานสนามจริงครับ ครับไปดีครับเครื่อง4สูบ นะครับในราคา 239,000 บาทนะครับ เข้ามาดูรถก่อนได้ครับที่ร้านสมคิดการค้าครับผมเข้ามาทดสอบระบบก่อนได้ครับ ครับสนามจริงก็จะไม่เรียบเหมือน สนามรองนะครับสนามจริงก็มีขรุขระกันบ้างนะครับ รถจดทะเบียนปี53ครับผมคันนี้ ครับเกียร์เข้าง่ายครับ โฟวินทำงานปกติครับ นี่ครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ ปกติดีครับ น้ำปกตินะครับเครื่องไม่มีควันไอนะครับ 239,000 บาทครับผม ครับดูอีกมุม ก็ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อ 081-768-2479 หรือ 097-971-2677 ครับผม นะครับ L4508Di นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ 2 ชิ้น ครับสำหรับ 45DI ก็มีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ